เจ้าภาวะบ้าบ้านบ่ล่ำละ หางเครื่องกระบ่อืดพี่น้องห้องไผ่เฮา
บ่เอิด ผมเสียแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับ น้ำจิตน้ำใจค่ะ มานั่งให้กำลังใจกะดีอกดีใจบ่แห้งแล้วนะคะถึงสละเสียเวลานะคะอันมีคุณค่ามาให้กำลังใจศักดิ์ชัยและกับพวงพันธุ์พี่น้องเฮามาแสดงความยินดีกับลูกกับหลานนะคะที่ประสบผลสำเร็จนะคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นผู้รักษาวัฒนธรรมเสียงลำเสียงแคนให้ครูกับพี่น้องเฮา อยากหูอยากเห็นอยากเบิ่งหมอลำ บ่ต้องห่วงพี่น้องเปิดเบิ่งได้นะคะตามช่องหรือว่าตามเพจนะคะอของลูกของหลานฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะพี่น้องเนาะอ่ะช่วงนี้เอาเป็นการ ล่ำสะก่อนเนาะค่ะ ไหวอ้อย่อคู่สะก่อน เออธรรมดาละเพิ่นว่าขึ้นหานมาใหม่ ต้องไหวอ้อย่อคู่ถือว่าสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้เจ้าบ้านเจ้าซองเจ้าภูมิสถานที่นะคะ เออครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทเพิ่นว่ามันสิขึ้นกลางคืนสิขึ้นกลางเว้นก็แล้วแต่เพิ่นว่าอยู่ไสคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์น้ำกลุ่มน้ำเรียนคุณวิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ยกเสเก่าเท่าเสหัวพี่น้องเฮานะคะผู้จังสันสิเจริญเออยกตัวอย่างคือลูกคือหลานคือลูกเอ่อคือเต่ามาเดละเนาะนะคะอานนท์ อ่า อานนท์แบทแมน แอนด์ไลไลโชว์ นะคะ หมอแค้นหมอลำแม่ยิ่ง ไปเล่นสงกรานต์ ไปตะเลิดตะเลย <laughs> เอาไปเอามาไปนำโควิดจอย สมนำนามึงบอสนอก <laughs> โอ้ยบ่แมนหมอแค้นบ่ได้ผัวดอก บ่แมนหมอแค้นเจ้า โอละนอ เอาละฮะนี่ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบาลามี แล้วคุณพระศรีอาริยะนี่คุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ว่ากดี ขอกราบขอไหว้ขอขมา แม่ใหญ่เสียมเหียนของเฮาผู้รักสมรักษาพี่น้องห้องไผ่ พร้อมด้วยพ่อด้วยแม่พี่น้องบ้านเฮามานั่งฟังร้องฟังลำสาธุเด้อเมื่อนี้วันนี้ขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงนำกลุ่มนำเหลี่ยม แน่เด้อ อ ทา โอลานอ นนนวล เอ้ เอาละนี่จังว่าสองมือยกใส่เก้ากลมกราบคารวะสาธุเด้อคุณพานอพุทโธองลำมือนี่มาลำโลสนองบุญคุณพอคิดอันใดก็ให้พอเห็นเจงส่องดำใบไปหมดทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปั่นละวิชาแบ่งพุ่มความโลเมื่อได้มาลำสู่บาเสงก่อนบาทาให้มาสู่โภคาจะไล่ข้างห่างหนีผู้ขาลำมือนี่ยกก็ย่อแขนให้ถือกับเสียงแคนนี่บ่นำจำได้สิลำไว้ลำสาวลีลาบุตรบาทให้สามารถเก่งกามีนาสันลือให้คนสาออกเออลือเด่นเป็นประวัติลำลุงเรียนเลือว่าตลอดลำในบ้านอย่ามีหักมีห่างกันลำลงเอววิทจากงานนี้แล้วงานหน้าก็จะเสียให้มีผู้เอื้อเพื่อไปสู้สอให้งานหลังให้คนฟังย่อยกบาลำพอใส่ไปลำใส่คนยองคนยองลือสะสมเสือให้ก็ลือแตกจนว่าน้ำคุณเทตามสิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำยินหอดมาหาสาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู่มาคำยำลำยำลงให้เป็นก้อนของมองฟังเร็วบนหูเพิ่นอาจารย์บุญชื่นผู้ที่สอนความรู้สอนวาดสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนั่งน้ำจนแจ้งจนแจ้งพวกอาแสดงก็ให้ครูบากานำมาอยู่ซอยให้ภูมิบ่าวซ้ำหน่อยลงเงินและประคำคุณพันสีเลิศลำลาตนาไตสามให้มาสิงก้อนลำมวนปานคืนน้ำยาไม่ยามขาดขอสมองใสปานเวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นให้น้ำปองซอยดึงให้คนฟังสาบซึ่งย้ำกล่าวก่อนแถลงสิสันแดงแนวไรกล่าวจ่าจุงตานปฏิบัติความว่าให้ไหลมาแก่น้ำแกงตั้งแต่เป็นสอดแจงให้รักตาติมตะวีผู้ขาลำยุนนี่สถานที่ชุมนุมคุณหลับมาภูมิบาหักรักษาเมืองบ้านมาบันดาลให้คนฟังสอดหงให้ยาป่ายาลุงทั้งพ่อแม่และพี่น้องฟังแล้วมวนใจคุณมีตามันดาให้มาอยู่ไกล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 ละยัยห่างบางป่าทั้งคุณทำคุณพาตลอดคู่บาปอมมาซ้อมมาสิ่งลิงแนมสอดซองตลอดที่แลนน้องไก่ไก่กุศลพวกพ่อตูแม่สุนขอกราบไปหมดผู้อธิมาในงานความบุญวันนี้ขอตุลียอนี่ประนมก่อนกงกราบบางทินเดือบางที่มันหยาบสะความเบาแต่ละตอนกะยะเฝ้าเดือดร้อนฟังก่อนอโหสิบทั้งผ่านส่งองค์ชี้มาสการขอนน้อมขอน้อมเพราะว่าก่อนลำนี้ ลำนี้มีทั้งดีทั้งสัวมันลดเป็นเอเล่มาปนเขาแสกันมาปนเขาแสกัน เอาเพราะฉะนั้นจังขอโทษขออภัยเออคือสักชัยวานาละมาเมื่อนี้มาลำใส่เออเอื่อยใส่พีเอออย่าสะตื่นกันเด้อล่ะเด้อ <laughs> เอออย่าสะไปตื่นกันเออบ่เป็นอย่างดอกล่ำใส่กันซื่อๆสิไปย่านเฮ็ดหยังเนาะเออโอ้ยบ่แม่นเอาว่าแม่นแม่ใหญ่สินแม่ใหญ่เสียมหิน
มาแต่จังไดอีกเนาะหัน
ตัวแทนเล่าดอกนั่นน่ะเดี๋ยวว่าสิมาฟ้อนมวนเอาเพราะฉะนั้นซาซาสิเดผ้าเหลี่ยมงามแม่นบ่ซักใจเพราะฉะนั้นการร้องการล่ำเพิ่นว่าธรรมดาขึ้นห่านไม่เออยกใส่เก่าเท่าใส่หัวคุณครูบาอาจารย์นกไปเจ้าใส่เก่าใส่เสียนเมื่อนี้ลูกหลานมาร้องมาล่ำกราบพ่อกราบแม่ไหว้พ่อไหว้แม่พี่น้องบ้านห้องไผ่ของเฮาสุโขสุคนพี่น้องอำเภอบอระบือที่มาฟังร้องฟังล่ำสละเวลาอันมีคุณค่ามาเมื่อนี้วันนี้ถือว่าลูกหลานเออพวงพันกะดีศักดิ์ชัยกะดีอย่าถือว่าเป็นไทยอื่นไทยไก่มาเป็นลูกความบ้านมาเป็นหลานหัวเมืองพี่น้องมากินข้าวหวมผ้ามากินปลาหวมถ้วยมากินกล้วยหวมหวีมากินปีหวมกาบมาอาบน้ำหวมวังมาฟังลำมวนเซน อ้าวเดี๋ยวจังค่อยสิผ้ายาวผ้าสิ่งเด้อธรรมดายกแหลกมอบให้แม่ใหญ่เสียมเหียนเฮาสะก่อนเนาะการแต่งตัวเออให้ก็เป็นวัฒนธรรมเด้อว่าสั่นว่าเออแม่ใหญ่เฮามักหลายว่าสั่นเออมักหลายอ่อนซ่อนหลายผ้าไหมผ้าเออนุ่งสินมีสินไหมอ้าวเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ลูกเต้ามาลองมาล่ำไก่สมคุ้งมาดปรารถนาเด้อแม่ใหญ่เฮาก็ได้เออขอให้ลูกให้หลานนี่ละเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปให้อยากได้พวงพันสักใจให้ได้มามวนมาซึนน้ำพอน้ำแม่เฮาอีกเทื่อหนึ่งอ้าวเพราะฉะนั้นการลองการล่ำธรรมดาบ่าวและสาวดาวและเดือนไม่เห็นหน้าเห็นตาสิบปีลำเศร้าปีหลังจังเห็นกวางมายามมังจังว่าเขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเทื่อเดียวแม่นว่าสักใจสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นหำมาฟาดดากว่าแม่นมากสมเกียงเศร้าขึ้นบัดแม่นหำ โอ้ยสำนีพ่วมเหลี่ยม สำนีพ่วมเหลี่ยมคันแม่นบักแตงกับพ่วมสี่เหลี่ยมเนาะพี่เนาะพ่วมแสบเออพ่วมกรอบพ่วมนัวเอาบ่เป็นอย่างดอกลาธรรมดาการร้องการล่ำธรรมดาขึ้นห่านมาอย่าถือว่าเอื้ออย่าถือว่าแม่ให้ถือว่ามาเมื่อนี้มาเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันโลดเด้อแม่นบ่อ้าย อ้ายศักดิ์ชัย
เนาะโอเคเลยน้อง
อ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะเออถือว่ามาเป็นครูเป็นขี้มกันเห็นหน้าเห็นตาเอาธรรมดามาดีบ่าวเลยสาวดาวเลยเดือนมาเห็นกันเกี่ยวเบิ่งจักน้อยเกี่ยวตอบเล่าเบิ่งจักน้อยเกี่ยวหน่อยๆบ่เกี่ยวหลายดอกยานมันไม่ยาก ใจเย็นๆได้เนี่ยเอ้ยเด้อเดี๋ยวสิผ้าสิ่ง เฮ้ยจะว่าลูกว่าผัวผู้ใดเนาะ แล้วก็ไปเปลี่ยนบักเอ็นหลังตาบอยู่ห้วนบังเด้ มาโลดเถาะเขาประมาณน้ำดอก เอาหันนี่แหละกะฟังเอาเด้อกะฟังก่อนเกี่ยวฟังเอาเด้อกะฟังก่อนเกี่ยวเป็นเกี่ยวเกี่ยวไม่ละมาเด้อคนเอ่ยพอป้าไทยแล้วไอ้ป้าไม้ร่วมความไปเกี่ยวไก่ไก่เนื้อละไม้ละไม้ผิวเกี่ยวไก่ไก่เนื้อละไม้ละไม้ผิวสักกะซิวมาเห็นสักกะเส้นลงโมสวิสบอยลูกไปลงเลงลงเลงเป็นเด้อพี่ซ้ำเพ่งซ้ำเพละเมื่อว่าตาเสียงไหวตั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 วอยากไหวอูโรละปีสิเสมาตำสิเสมาตำมาแกงแค่แกงโอ้กันบัวบานมาไปกาเบิ่งใบเบิกกลมเด้อเพลามาพัดเกิดเปียเฉลียงกันบินใบงามไหลเด้งามไหลเด้งามไหลเด้งามปั่นเทพทนไทยอินแตงลงมาอัดนินตาคนงามอารามตาสวยโคพระจันทร์ถึงป่าถึงป่ากระดวงดันลาดันลาบ่ปนายก็ปีว่าจังใดคนดีไปยิ้มนิดหน่อยเอาลองดูพอสู่ยิ้มหยอกสู่ทำท่าเกินเขินหยอกสู่ไปทำท่าเกินเขินตาหานั่งพูดบ่พี่ชัยพร้อมมอยยิ้มนิดเถิดพอบักอำน้อย ยิ้มนิดเถิดพอบักอำน้อย หน่อยเฮ้ยใหญ่เนาะบัดนี้เนี่ยพี่ <laughs> เจนางเอ้ย มาพิสูจน์เด้อไปใส่ล่ะ แม่ป่าเฮาไปจังไหนมาพิสูจน์เด้อ ยิ้มเน็ตเถิดพอปากอำน้อยยิ้มหน่อยเวลาจะลำบุญตาพอมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลนเตละเสน่ห์ลอยลมชมชายยิ้มฟันจิมข้าวทีมาผู้ดีโผดแทกะแลแล้วบ่จะกายน้องเนียนนาละคะน้องมักไอน้องมักไอเกือบว่ามรณะยังแต่หันใจป่าหาละเด้อข้าวนี่กะติ่มทินออกไปน้องน้องของคอยเปียวเกี่ยวบ่ได้ไก่ไก่กะเราถอยเถือบมาหน่อยจะได้มาให้พ่อคุณเถือบมาหน่อยจะได้มาให้พ่อคุณเตรียมตัวไปยืนอยู่อยู่ทำไม เตรียมตัวไปยืนอยู่อยู่ทำไมอย่าต่อยจ้าต่อยจ้าเธอก็มาหิบนิด เธอประเจนติดติดกับน้องนางรูปหล่อตัวช่อมามปางเฮ็ดใจน้องนางไม่อยากห่างพินเลยเชยชมกว่ากะบัวบ้านกลางแกงเชยชมกว่าบัวบ้านกลางแกงแล้วให้ค่อยโลดสิแห้งแดงสะบไหวมาไว้ลอยหน้าไว้ลอยหน้าใส่ซาทางไก่ถ้าสมัยสมทรงคันวาดบุงงามหน่อยบัวมาลายสวยว่ากระเสียมแสนขาวาสนาใดหลวไปไก่ไก่ส่วนเสไทยเป็นปีไทยเป็นปีเพราะอยากเดมือบายไทยเป็นปีเพราะอยากเดมือบายเธอเรเรชายเธอเรเรชายอยากจะแพ่งทางนั้นกันหันใบหน้าพินมายังไวยสวยแต่ละชายมาพูดแต่ละแก้มหอมแต่ละอมอยากโจมเข้าบ่อนนอนน้องดอกซ้อนขึ้นมากเดียมวันหอมดอกซ้อนขึ้นมากเดียมวันตัวฉันเกียกสันลำเพิงสองไหลของคนหลักก็ตึงตัวฉันลำเพิงคิดถึงคู่ชีวา ใบหน้าศักดิ์ชัยละก็สวยใบหน้าศักดิ์ชัยละก็สวยคันผมเป็นมวยเก่นเก้าเมารีมทุชอบมันดอกกะปีก็หอมสถิตได้ไหมพอคุณบุญนางหน่อยบ่หวังค่อยเสียได้หอมบุญนางหน่อยบ่หวังค่อยเสียได้หอมบุญบ่ขาดได้รวมเพียงพอแต่ตากันเพียงพอแต่ตา อุ้ยสะอ่อนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่กี้ไปลีอยู่ใสคือว่าพอกัน เออ มาเห็นไม่งามย่ำขวัญบ้านเราละลาเอ้ย จบบทบัลลำพันเพียนหน่อยจบบทบัลลำพันเพียนหน่อยเบิดไปดอยความเกี่ยวสิพาให้ดวงเดินดันดวนไผ่ไก่ดันคนเดียวดันดวนไผ่ไก่ดันคนเดียวกูบ่มีพอสอละมังยำเดินใหญ่กันย่อย่างเก่าก็ปรากฏฟอนเอ็นเห็นแห่งจันหันเขาใส่กันกุดเก่าทวงในเราดอนแคมเก่าทวงในเราดอนแคมกุดโตกะสนันเมียเสียงกองกันโกยันเที่ยวไปในเรานกใส่ทวงถั่วเท่าน้ำกุนเกี่ยวความสู้เกี่ยวความสู้ยินมนอละซ้อนสาริกาหวันบอนอ้อยเมียมันห้องหงงานวีพินบุญห้องอ่อนห้องห้ามเจยห้ามเจกะนิ่งสู้ยนหลังเร็วจึงตั้งเร็วจึงตั้งหยุดจูฟังเสียงสำเนียงฝูงนกสำเนียงฝูงนกมันมาโนใจชื่นฉันยืนจ้องมองดูนก ฉันยืนจ้องมองดูนกฝูงวิหกมันบินเฉิดฉายสาริกามันบินเรียงรายสาริกามันบินเรียงรายทำให้ฉันไม่ไหวเราเป็นห่วงหน้าเธอเอาละเด้อข้าวนี่บ่มีไฟไก่หมูบ่มีผู้ปากเบาเป็นพ้องเพื่อนทำแถวทินนี้แถวทินนี้มีหมูสัตว์สะบาดคาลนานับมากไม่ไหลหลุดลิงทุนเท่าสนีโอยหาโกลิงทุนเท่าสนีโอยหาโกคือละจังนางภาคสู่สันนี้ให้เอวอนวันวันห้องวันวันหอสนีหำหาผัวหาผัวสังหัวมาละติบาปกำนำกุนมัดประตุนมากาลฟาละผัวตายจมบาปแต่ผลเข้ากี่มุชานีเกิดชาตินี้เกิดชาตินี้ทนถูกทรมานจะแค้นน้อยให้ห่างกว่าแม่น้องป่าโมลาของตาตะโกรบ โมลาของตาตะโกรบกัดเปิดปะอุพบนางโมลาวาสนาได้เป็นคู่ของวาสนาได้เป็นคู่ของเจ้าพานวลน้องคำเด่นพนามหิวน้ำอีกก็ยังอุตส่าห์หิวน้ำอีกก็ยังอุตส่าห์สารเลือดกระยาให้น้องรับประทานเห็นต้นโมลาก็ผูกรัก เห็นต้นโมลาก็ผูกรักได้สมัครกับพวกโจรลามมนละขโมลาใจชั่ว มนละขโมลาใจชั่วจนได้ขาผัวก็พ่อนางโมลา ชาตินี้เราเป็นบาปตักนาชาตินี้เราเป็นบาปตักนาจะสาบโมลาให้เป็นชะนีโหยหวนลันจนโศกีโหยหวนลันจนโศกีได้ยินเสียงชะนีหนักนางโมลาหน้าหน้าไม่หน้าหน้าไม่ไพ่สูญแสนยานซับประสันสดหนุ่มขันมงเกี่ยวกะแนงไก่เนี่ยขันมงเกี่ยวกะแนง อ่ะ บักลาเจ้าตาเสียงแค้นจักบาทกันก่อนเสียวดนตรีใส่ อ่าถวายให้แม่ใหญ่เสียมเหียนเฮาจักก่อนซะก่อนเนาะ เออเล่าได้อ่อนซ่อนเสียงแคน อาลุกขึ้นเด้อพี่เด้อ เมื่อนี้ผู้ใดลุกขึ้นฟ้อนแม่ใหญ่เสียมเหียนเฮาสิให้โศกสามตัว เอาอันนี้เขาเบาซ้ำนี่เอ็มซ้ำนี่สากวนนอนตาเบาซ้ำนี่สากวนนอนตาเอาลันโนสัทธาวากันช้ำนั่นหันมาเบานำกันมันไม่หันมาเบานำกันมันไม่เช่าไทยเพียนน้องฟังบาลาบอนเนินน้อยนันนา นันนาข้าวนั่นเหลือบพุทธันเจ้าประเทศโบสถ์มันดาขึ้นไปจำพรรษาอยู่ดาวเรนกัวไต่มาตุกกบตวนสามเดือนแล้วเต้าพุงมูลเทมพันตะละบาหุ่มสัวเซลว่าพระองค์นิ่งแล้วสินกลับจากพระสวรรค์อ๋อละหันคอยฟังนางรอทางพื้นว่าพระองค์สิ้นขึ้นกลับขึ้นเหลือบอโมกขันลานางจอมนางจอใจโจบำไว้ตรงนั้นนาไปดูให้ได้ที่บาทพุทธญาณเขาสากะละมานั่นวางงำหลอนลำถึงอยากไปเห็นกำเชตุพลวัดใหญ่วัดนี้เพิ่นเก้าไว้พันห้องเหมือนเสาวนานาพระพุทธันตะวันเอาอยู่จำศีลบอนปะอินทรงธรรมโปรดเทวดาดาวผู้ใดไปถึงหันพันปีบ่จากเตาตกถึงข้าวอรหันหาลอยเห็นพร้อมพร้อมกันบุกกันเร็วคันละวันนั้นเลยรับอาสาสังฆาสุดผมจีวันพาหอละทะยานเหินป่าบินวุ่นวนรอบหอบปะเลียงนี่แม่นน้อง หอหุ่มคุ้มซ้อนหอนกายจากแล้วอาสมแบกไปทวนลมลัดฟ้าวายโย จากแล้วอาสมแบกไปทวนลมลัดฟ้าวายโย ลอยวนละโยสาละอาดลอยวนละโยสาละอาดมันใจจะขาดคำเมฆเมโค บรรลุถึงความประสงค์ข้าขอไหว้องค์พุทโธ มูอนันเดอตะสมขิงป่าไหลมาเป็นงนก่อนเฮาเหล่าเฮาโพนเหลียวเบิ่งเป็นสันสันละมาเป็นสันสันห่อนิ้วลองกายห่อเต็มไปหอดกายปราสาทเวชยันหันไปดูสำนักก่อนยินท่าเจ้าเห็นพวกกุนพันเป่าว่าระวังต่างทาด้านหนึ่งนั่นละไม่เทวันดาด้านหนึ่งนั่นละอสูรอยู่ลมคอยเป่าป้องทางด้านหนึ่งนั่นมหาราชคอยดูพ่อพระองค์ลิงเห็นว่าไผมาเยี่ยมสุบซ้ำบงผืนผ้าสังฆาตุ่มหุ่มเหมือนกับปุตตันจะบักเลยรันดอนมาจังนั้นแล้วได้ตัดสั่งไอ้ที่บาทดนตีเศร้าหวันเล้งเพ่งทิพย์ว่าข้าวหยุดไปสันเด็ดไปหาทานเทเล่าเอาตัว เบาต่ออธิบายย่อย่อพอหลูสู่ฟังข้างนั้นแล้วปะพุทธันเจ้ายังบ่ทันได้ผ่านเฮ้ยมาจำพรรษาอยู่ละว่าเรื่องพี่สัตว์แดงทำไก่สีอินทาฟังว่าความหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาเป็นหนทางสองไอ้นี่มุมมุมมันดละตัดต่อตะละบงหมูเทมพาตอนเทพาละสุละทรงขปสิทธิ์กันเท่านั้นเกิดมีสงครามขึ้นชิงเมืองหยาดแย่งพวกนั่นเด้อละเรือนั่นเด้อพวกนั่นเด้อละเรือนั่นเด้อพวกนั่นเด้อละอสูรหยาดแย่งเอาบัดถิ่นเขาสงครามนี้เพิ่นเบาฝูงมูลเทมพาเกิดมีชัยชนะพวกอสูรยอมแพ้สงครามมีชัยแล้วอินท่ากาบเตาฝูงมูลเทพเจ้ามาหุ่งเห็นพ่อนั่นแล้วละตาอินท่าเจ้ากลับจากสนามรบเลยสั่งเวชชันยันหนึ่งหลังเอาไว้เวชยันหลังนี้หลังนี้อินท่าเน่าอยู่มีหอดเกาสิเกาหิงจำไว้เจอเอาแต่ละหิงมีเลียนหยอดเจ็ดหอแต่ละหออปสรเจ็ดนางอยู่เน่าในหันใบนั่นแล้วสำคัญทางด้านกามลมสมสินโพนันนานันนาผู้นั่นแล้วมีบุญซึ่งขึ้นไปบุญจังเห็นพระองค์เล่าเรื่องนี้ให้โมคคลาฟังว่าสันนมนาลีเหมือนเกือกองลานล้วนจะเป็นนางฟ้าเทวันหางามยิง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 งามทุกสิ่งล้วนแต่ทิพย์อ้อยต่อยอ้อยต่อยไปแม่เที่ยวชมน้ำพันเถระเจ้าดูปราสาทเมืองงามเวสสุวรรณติดตามหนึ่งองค์ไปด้วยผูกนำบำเลอเจ้าอินท่าแตกเปิงลางนั่นแนวนั่นแล้วก็หอเวินเวินกว่ายันสันสายหอละแต่มองเห็นเจ้าองค์โมคคัลลาลบหน้าหนีนี่ละเป็นทไว้ว่าไว้ว่าพองไงเทิงยานพระอินท่าเลยตานตัดส้มปราสาทหน้าสินส้มแท้แท้ไว้เมืองนี้เจ้าต่างเขา โมคคลากะจังเว้าตัดต่อปงยินถ้าเป็นดินเมืองมนุษย์โลกคนเอาไพ่ไตไผไม่เห็นนกคงยวงโอ้ยลือซาโอ้ยเสงซา โอ้ย ว่าสถานที่นี้มาคือดามดังสวรรค์ ตอบแต่เพียงสำนันโหว่าพญาอินลงในกามลมขันมากมายโนหลายล้นจังได้เอาไปนิ้วหัวโปตินของทาน ไม่ไง พระโมคคัลลาเพิ่นมีมีฤทธิ์หลายได้ไปหอดสวรรค์ไปหอดนรกจังได้เอาไปนิ้วหัวโปตินของทานกดลงเวทชยันป่าศาสตร์แก้วหนึ่งขังไว้ขวางทานทานพระอินทร์ ด้วยอำนาจแก่กาฤทธิเดชคุณธรรมเวชยันเลยไหวสั่นสะเทือนหมดเกี่ยงคือจากเมืองสวรรค์ฟ้าสิตกมาขันพาย ลม ละสุมสวรรค์เทพไทยขันใจสะดุ้ง เตือนตาลึงมาเด้นอ เวนา โอ้ยเอ็นนอ นอ หวานเด้อแม่ใหญ่เสียงเหียนเฮาเด้อ ลูกเต่าล่ำถวายล่ำให้เราเด้อ อันถือกอกถือกใจก็มาบอก ให้ลูกให้หลานบ้านเฮาได้ ได้สมสาสมลือเนาะให้มันหมานสุขคน เอาวันเรียกเขาซ้ำเนมซ้ำเนสากอนนอนตาเอาลันนอสัทธาวากันฉันนั้นหันมาเบาน้ำกันมันไม่เช่าไทยพินน้องกวางบาลบันเดินน้อยนันนานันนาเอาอันเรียกเขาซ้ำเนมซ้ำเนเดินลงดันปามดันปาประดับตาแต่งเนื้อดีแล้วแม่นยาปะน้ำหมอกต้อยเหือดเนื้อทางไปไปปะน้ำขึ้นหกเดินขึ้นหน่อยรอยลงนั่นเข้าเดินดำดงลาขันมงมัดแมงมิมไม่มุขนาขึ้นไปโคกปามว่าแล้วสิมฟ้าเพลงสาบสลับเป็นกวนลำจงจำเอาไว้นั่นคือดอกกันละไปหอมนิ่มหอมนวลนั่นคือดอกอะไรหอมนิ่มหอมนวลกลิ่นมันมาใช้สวนกวนยุ่นความใจ ในไผ่กวางเป็นบ่วงเป็นลันในไผ่กวางเป็นกวางเป็นลันอาสตันแทนแทนแท้แทนแท้แท้ดงนี้ต่างเขาเอาหันนี่สากลนอลุงจุงก่อนหลังผู้ฟังเนินเดินไปนาฮาลีลาขายางเดินไปนาขี้ลาขายางเอาละนะหันนี่ไปลงไว้วันก่อนสีหน้านวลส่วนไว้สากลว่าแค้นเลย ขอบคุณค่ะ